สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ศูนย์เรียนรู้ของเรา จะพาท่านผู้ชมมา ดูเทคนิคการให้น้ำถั่วฝักยาวนะครับ อายุหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับนะก็ ตอนนี้นะครับนะ ถั่วฝักยาวของเรานะครับนะก็เริ่ม ออกดอกแล้วนะครับนะออกดอกแล้วก็ คาดว่าอีกประมาณสิบห้าวันนะครับนะก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับนะแต่ทีนี้ ถั่วฝักยาวนะครับนะท่าน จะไม่ชอบ น้ำนะครับน้ำขังนะครับนะก็ เราจะมีวิธียังไงนะครับนะให้ ถั่วฝักยาวของเรานั้นไม่ รากจะไม่เน่าไม่ไม่เสียนะครับนะก็ มาชมกันเลยครับนะครับก็ เทคนิคง่ายๆนะครับนะนี่เราจะมีร่องอยู่ ตรงกลางนะครับนะเราก็จะเติมน้ำลักษณะอย่างนี้นะครับนะเติมน้ำลักษณะ อยู่ตรงกลางนะครับนะเพื่อไม่ให้ รากของเขานั้นนะครับนะได้เจอน้ำโดยตรงนะครับนะถ้าถั่วฝักยาวเจอน้ำโดยตรงเนี่ยนะครับนะก็จะทำให้ รากเน่านะครับนะถ้าเกิดกรณีน้ำขังลักษณะอย่างนี้นะครับนะก็จะทำให้ ผลผลิตเสียหายนะครับเพราะนั้นเรา นะครับนะเราก็จะเติมน้ำตรงร่องตรงกลางนะครับนะตรงร่องตรงกลางเพราะฉะนั้นเวลา น้ำตรงนี้นะครับนะก็สามารถที่จะให้ความชื้นอยู่ได้ที่ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ นะครับนะนี่ก็คือแล้วก็ตรง ตรงร่องด้านบนนะครับนะก็จะทำให้ พื้นดินนะครับนะตรงตรงรากเนี่ยนะครับดินไม่แน่นด้วยนะครับนะเพราะว่า น้ำจะมีการดูดนะครับมีการซึมเข้าไปด้านล่างนะครับก็จะทำให้ หน้าดินนั้นก็ยังร่วนซุยอยู่เหมือนเดิม นะครับนะนี่ก็คือเทคนิคนะครับง่ายๆนะครับนะที่ ให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับสามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับนะโดยที่เราไม่ต้องมาถือ สายยาง นะครับนะรถ นะทุกวันนะครับนะใน ฤดูแล้งลักษณะอย่างนี้นะครับนะก็ นี่คือนะครับนะเทคนิคง่ายๆของที่ศูนย์เรียนรู้ของเรานั้นได้ ทำแล้วก็ปฏิบัติมาตลอดนะครับนะก็ คางถั่วตรงนี้นะครับนะก็จะเป็นคางถั่วเก่านะครับนะที่ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ที่เรา ปลูกรอบแรกนะครับแล้วก็ ตรงนั้นเกิดวิกฤตนะครับก็คือเจอฝนตก นะครับฝนตกเสร็จก็อากาศเย็นนะครับนะก็เลยทำให้ ถั่วฝักยาวของเรานั้นนะครับนะก็ เกิดใบหยิกนะครับมาใบหยิกใบงอนะครับไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับก็ ต้องตัดทิ้งนะครับนะตัดทิ้งแล้วก็ ให้ ต้นถั่วนะครับนะได้ เน่าเปื่อยไปก่อนนะครับแล้วก็เราก็ยกค้างขึ้นมานะครับนะแล้วเราก็ ปลูกใหม่นะครับนะซึ่งก็ คืออากาศลักษณะอย่างนี้นะครับนะอากาศแรงๆนะครับนะก็ ถั่วฝักยาวนะครับนะเขาจะจะชอบลักษณะอากาศอย่างนี้นะครับก็จะไม่ชอบอากาศ อากาศเย็นนะครับแล้วก็ฤดูฝนนะครับนะถั่วฝักยาวก็ ค่อนข้างที่จะปลูกยากนะครับถ้าเราจะปลูกในฤดูฝนก็ต้องเป็น พื้นที่ที่อยู่สูงนะครับนะที่อยู่สูงนั่นเองนะครับนะก็ อันนี้จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับนะก็พื้นที่ นะครับนะถ้าตรงไหนที่มัน ต่ำนะครับนะเพื่อน้ำยัง ไปไม่ถึงนะครับเราก็ทำการปิด ไว้ลักษณะอย่างนี้ก่อนนะครับนะปิดไว้ลักษณะอย่างนี้ นะครับเป็นล็อกๆๆไปนะครับแล้วก็ให้ความ กระจายความชุ่มชื้น นะครับนะไปให้ทั่วนั่นเอง นะครับนะนี่ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับนะก็ฝากท่านผู้ชม นะครับนะหวังว่าคลิปนี้นะครับนะคงจะให้ประโยชน์ กับท่านผู้ชมนะครับนะไม่มากก็น้อยนะครับนะก็ได้เอาไปปรับใช้ กับพื้นที่ของตัวเองนะครับนะก็เป็น เทคนิคการให้น้ำแบบง่ายๆนะครับฉบับศูนย์เรียนรู้ บ้านอามุยนั่นเองนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขอ จบคลิปสั้นๆไปก่อนนะครับนะฝาก ท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะเพื่อจะเป็น กำลังใจในทำคลิป ในการทำคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ